โรงเรียนอนุบาลเก่งกล้าพัฒนา สังกัดสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเลย ทางโรงเรียนอนุบาลเก่งกล้าพัฒนา ได้นำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา จากสำนักงานปปช.มาบูรณาการปรับใช้ในหน่วยการเรียนการสอนประจำสัปดาห์ ต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นกับสังคม เริ่มปรับจากกระบวนการคิดของเด็ก เพื่อปลูกฝังจิตสำนึก เรื่องการแยกแยะผลประโยชน์ส่วนตนและส่วนรวม ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นเครื่องมือต้านทุจริต เสริมสร้างพฤติกรรมที่ไม่ยอมรับการทุจริตตั้งแต่เด็กเล็ก ถูกออกแบบให้เหมาะสมกับวัย เน้นประสบการณ์ผ่านการเล่นและเรียนรู้จากเรื่องใกล้ตัว เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนแห่งการเรียนรู้สู่โลกกว้าง
Join Discovery Together.
อัตลักษณ์ ก้าวสู่การศึกษามาตรฐานสู่สากล
Achieve the International School Standard of Education.
การสอนในระดับชั้น PK ในเรื่องการช่วยเหลือตนเองได้ การที่เด็กสามารถทำกิจวัตรประจำวันพื้นฐานด้วยตนเองได้ในระดับที่เหมาะสมตามวัย ซึ่งเป็นการวางรากฐานด้านพัฒนาการทั้งร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา เช่น การพยายามสวมถุงเท้า สวมรองเท้า ถอดรองเท้าด้วยตนเองได้ และการเก็บของส่วนตนด้วยตนเองได้ในที่ที่กำหนดให้ เด็กๆเข้าใจในคำสั่งของคุณครูและสามารถเข้าแถวกับเพื่อนๆได้ และรับประทานอาหารได้ด้วยตนเอง การแสดงความเคารพต่อผู้อื่นและการกล่าวขอบคุณและขอโทษ การไหว้ไม่ใช่เพียงการแสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่เท่านั้น แต่ยังใช้แสดงในการขอบคุณ ขอโทษ หรือแม้กระทั่งในการทักทายกันในชีวิตประจำวัน รูปแบบการไหว้มีอยู่หลายระดับ ขึ้นอยู่กับสถานะของผู้ที่กำลังจะไหว้ เช่น การไหว้เพื่อน หรือผู้ที่มีอายุเสมอกัน การกล่าวขอบคุณ เป็นการแสดงความรู้สึกซาบซึ้งใจและให้เกียรติต่อสิ่งที่ผู้อื่นทำให้เรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ การกล่าวขอโทษ ขอโทษอาจเป็นคำพูดสั้นๆ แต่มีความหมายที่ยิ่งใหญ่ เพราะมันแสดงถึงการรับผิดชอบ การเคารพความรู้สึกของคนอื่น ของใช้ส่วนตนและของใช้ส่วนรวม การแยกแยะของใช้ส่วนตนและของใช้ส่วนรวม คือ การรู้จักแบ่งแยกว่าสิ่งของใดเป็นของที่ใช้เฉพาะตัวเอง และสิ่งของใดเป็นของที่ใช้ร่วมกับผู้อื่นได้ เพื่อให้เด็กรู้จักความรับผิดชอบ ดูแลรักษาทรัพย์สิน และมีมารยาทในการอยู่ร่วมกันในสังคมได้ค่ะ กฎและระเบียบวินัย คือ ข้อตกลงหรือแนวทางการปฏิบัติที่ช่วยให้เด็กมีพฤติกรรมที่เหมาะสม รู้จักหน้าที่ เคารพสิทธิ์ของผู้อื่น และอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างสงบสุข ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่ระดับประถมศึกษา กฎ คือ สิ่งที่คุณครูและเพื่อนๆ ช่วยกันตั้งขึ้นมา เพื่อให้ห้องเรียนเป็นระเบียบและปลอดภัย ระเบียบวินัย คือ การทำตามกฎอย่างสม่ำเสมอด้วยความตั้งใจ เช่น ตรงต่อเวลา เก็บของเล่นหลังเล่นเสร็จ ล้างมือให้สะอาดเพื่อสุขอนามัยที่ดี การรับอาหารด้วยความเป็นระเบียบ ไม่แซงคิวกัน และไม่พูดคุยเสียงดัง การรับประทานอาหารที่เป็นระเบียบ รู้จักการรอคอย และไม่ส่งเสียงดัง